เต้ยลาแล้วจ้า เต้ยลาแล้วที่โคราชโคราชสีดา ไปเบิ่งสายชนกำลังสิล่ำเดินขอนแก่น เนี่ย สายชนล่ำเดินขอนแก่นพี่น้อง เต้ยลาละคนย่างหลายบ่ อาดย่างหลายอยู่ตัวนี้ อาดคนย่างบักหลายเลยพี่น้องเต้ยลาแล้ว เอาฤาษีเปลี่ยนไป ฤาษีฤาษี ฤาษีฤาษี เอามาขึ้นมาแท็กซี่เนี่ย เอาแท็กซี่ พี่โตพี่โต พี่โตพี่โต ฉากนี้เต้ยลานะครับ ทีมแม่ฮักมักมวน ทีมแม่แดงสายจวด นะครับนาห้านนาห้าน ทีมงานเป็นลำเพื่อนนะครับ FC แฟนคลับที่มาจากกรุงเทพ
ขอให้เกิดแต่สิ่งดีขึ้นที่มา ให้ศรัทธาชวนและสดใส นึกอะไรขอให้ได้สมใจต่อ ผ่านเงินทองจงไหลมาอย่าได้ขาด
ผู้สาวผู้สาวนาห้านผู้สาวนาห้าน
มีทรัพย์สินสุขกายสบายใจ สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัย มาได้ให้มีมนต์ด้วยบททาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้กาแฟยามมื้อเช้าบาดมาถ่ายคลิปก็ได้ทิปขอบคุณได้ใส่หลายๆครับผม มาถ่ายคลิปได้ทิปพร้อมพี่น้องสุดยอดเลย ขอบคุณครับ อุ้ยคือมวนแต่ตั้งไปเอาเฮึบ เฮึบ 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 เออคือมวนแต่ตั้งคน โอ้ ย เอ้า หน้าลำโพงฝั่งซ้าย โอเคครับพี่น้องเตยล่ายาวๆได้บาทพี่น้อง นะครับเบิดเวลาแล้วบาทจะได้เตยล่ายาวๆนะครับทีมงานเพชรลำเพลินเราก็ นะครับเดินทางมาถึงฉากสุดท้ายแล้วนะครับบัดนี้แม่พรก็ออกมาแล้วครับบัดนี้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบเว้ย คือเลิศแท้
<laughs>
ปกติบ่เห็นเด้บ่เห็นบ่เห็น
นี่แหละครับแม่พ่อฐานะเอกของเมืองนี่แหละค่ะนี่
แม่นบ่
ค่ะ
ปกตินางฟังแต่เสียงบ่เห็นการแต่งตัวเนาะอุ้ยได้ก็จะใส่อันมีโตหน่อยเลย
ครับผมน้องคู่แฝดครับ
มาสร้างสรรหาดีแท้
เน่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 
เอาเพิ่นไปหยังบอกเพิ่นเคยเตยไว้แต่หมอลำมาสิเลิก 7 โมงอยู่เด้
เน่ มาติ๊บจากพ่อหน่อย
เอาหมอลำสิเลิก7โมงอยู่เด้
ขอบคุณครับ
โอ๊ยค่ะ
เนิร์ดไปไหนเนิร์ดอ่ะ
เป็นการเข็มขัดขาด
เอากำลังมา กำลังมากำลังมาตอนนี้จะเป็นช่วง
เข็มขัดขาดเพราะว่ามันขาดบ่ถึง
เต้ยลา
โอ้มันขาดมาถึง
ไม่เห็นบ่แม่เขาไปตอบคอมเมนต์ ยุติเรื่องราวยุติการเป็นอะไรนะ ที่ว่ามันเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ยุติ
ดราม่าเหรอค่ะ
ไม่ยุติบทบาท
อ๋อยุติบทบาท
ยุติบทบาท การเป็นผู้ใช้จ่ายต่างๆเขาไม่รู้ว่าเราทำคอนเทนต์
ใช่แล้ว โอ้ยพี่น้องเนาะ
นี่แหละเขาก็เรียกว่าดูคลิปต้องดูให้จบก่อนคอมเมนต์นะจ๊ะ
ค่ะใช่แล้วนะคะ เหมือนการเสพข่าวนะครับพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
เสพให้มันจบเรื่องนะคะจะคอยเอามาขยี้เนาะเพราะมันเพราะเริ่มต้นปุ๊บขยี้โหลดเนาะ
ผู้ใดพ่นแท้ผู้ใดพ่น
ต้องให้เบิ้งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ผู้ใดพ่นแท้ผู้ใดพ่นปลอมพี่น้องเอาเบิ่งเอา
อุ้ยคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์มันก็โอเคนะ โอเคเพราะว่ามีคนรู้จักเราขึ้นเยอะเลย
พ่น
เพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยบางคอมเมนต์เรายังไม่รู้จักว่า
แม่โมโมกำลังเก็บภาพอยู่นะครับแม่โมโม
เขาคือใคร
ขอเวลา
ทีมงานแม่หักบางคนทีมงานแม่แดงครับกองเจ๊งเพ่งเลยมาเนี่ย
มวนพี่น้องคอยเขาไปอ่านคอมเมนต์ผมม้วนม้วนมึงเนี่ยเขานั่งหัวเรา
นะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาสู้ขู่สู้คนนะครับมื้อนี้กำลังใจล้นหลามนะครับตอนหัวค่ำคนเต็มเลยพี่น้องนะครับ
ปกติแต่ก่อนก็บ่ค่อยรู้ก็เห็นคอนเทนต์ว่าแต่ดอกพี่น้อง
แต่ว่าสอดแจ้งแล้ว
โอเคนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ
อ๋อ ให้คุยก่อนอย่าเพิ่งร้อง้
เต้ยเต้ยเต ยเต้ยล่าเต้ยล่าจ้า
นะคะ โอ้7 โมงค่ะ7 โมง
พูดอ่ะฮอด7 โมงพูดอ่ะเอา
ค่ะตอนนี้ยังไม่เต้ยนะคะจะคุยก่อนนะ
ไปไหนตีบกองเฮาโอเคปะ จวดจ้าดจวดจ้าด
เอาคน
เตยครับเตยแล้ว
สั่งเตยไว้เนาะ
เต้ยแล้วพี่น้องเต้ยแล้วเต้ยแล้ว ฮอด7 โมงว่าสั่นแม่พ่อนวะ
นะคะปกติแล้ว
คนดีๆขาแข็งมือดีตากล้อง
คิดว่าสิล่ำจนจบเรื่องหมดเลย
เอา ต่อไปก็จะเป็นเต้ยยาวๆ
เนาะ
นะครับ
นะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆขอบคุณกำลังใจ
พี่น้องหลายนะครับมื้อนี้แต่ว่าตอนหัวค่ำเนี่ยคนหลายแห้งครับ
ขอบคุณกำลังใจ
ก่อนขนาดว่าแจ้งแล้วนะครับแจ้งแล้วก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้องตอนนี้นะครับ
ที่ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะแล้วก็ขอบคุณกำลังใจทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณช่อดอกไม้ขอบคุณพวงมาลัยทุกๆพวงแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆอย่างที่เซอร์ไพรส์
ขอบคุณมาลัยด้วยนะครับสำหรับงานเมื่อคืนนะครับ
ศิลปินวันนี้ด้วยนะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะของปีนี้ก็ผ่านไปนะคะมื้ออื่นเสาร์เขาก็สิเป็นวันที่15 แล้วเนาะก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ
ว้า เอาไว้สุดเพชรข้าเจ้าเต้ยซะ แมนแมน
ในวันแห่งความรักเนาะขอให้รักกันทุกๆวันก็แล้วกัน ค่ะ รักพี่ละดีน้อยๆนะคะขอให้รักนานๆก็พอนะคะ
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับขออนุญาตถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อบัดนี้
ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย
นะครับสิได้ไปเก็บของในบัดนี้นะครับผม เก็บของเก็บเครื่องก่อนเตรียมเดินทางต่อ
ใช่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 
ขอบคุณนี่แม่ครับขอบพระคุณหลายๆครับ เตรียมเดินทางต่อบัดนี้เฮา
อ๋อเหรอโอ้ ยหมอลำทำไมไม่อยากหยุดเลย
ผู้สาวก็ย่างหลายได้พี่น้อง
เชิญผู้ใหญ่บ้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ผู้สาวก็ย่างหลายได้เพราะท่านเมื่อนอนได้ผู้สาวก็ได้หลายหลาย
เชิญผู้ใหญ่บ้านสายจวดข้างหน้าเวทีด้วยค่ะ
จ้า
อ๋อใช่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 
อะไรนะครับ
ใส่ เอาบอก
ยังไม่ได้นอนเลย
มาผู้ใหญ่บ้านมา
เอาจวดจวดเบิ่งผู้สาวก่อนพี่ไทยจังหวัดก่อน เอาลงลงลงฮึบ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  เอาแล้วเอาแล้วผู้สาวสีดาโคราชพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ถ้าพี่น้องตีตรงน้ำอีกสักรอบนะจ๊ะ
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเราซ้ำนี่แหละครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณมาลัยน้ำใจขอบคุณรางวัลหน้าเวทีครับ ไปแล้วไปแล้ว
มาลาย การอยู่ใน